แทนได้หมดนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งไปช่วยพระอาจารย์ที่โรงพยาบาลแม่แจ่มเนาะหกสิบเพียบเลยเป็นเป็นประมาณเป็นร้อยคนได้
สองร้อยคน
สองร้อยคนนะครับไปช่วยกับอาจารย์ถนอมใช้โบโดอย่างเดียวเลยนะครับ
โอเคเรามาอยู่ทางนี้ดิเช็คเจ็ดจุด
โอมก่อนนะจ๊ะ
เอาอมกับอม
โอเคนะครับพร้อมโอมนะครับ โอ โอเคครับเช็คเจ็ดจุดครับจุดแรกคือจุดอิ้งฐานกลางหน้าผากนะครับ
ติดแมทเลยก็ดีนะมีแมทนะเดี๋ยวเกิด
นะครับ มือขวานะมือขวาจับไว้ที่ข้อมือนะครับมือซ้ายจับไว้ที่หัวไหล่ครับเวลาเช็คครับเช็คจุดที่หนึ่งเช็คครับอิ้งฐานเช็คครับ เช็คจุดที่สองครับ
พี่โม
ติ่งหูขวาครับเช็คครับ จุดที่สามติ่งหูซ้ายครับเช็คครับ จุดที่สี่ครับท้ายทอยซ้ายครับเช็คครับ จุดที่ห้าครับท้ายทอย ไอ้ซ้ายครับเช็คครับ อ่าช้านิดนึง อ่าโอเคนะ ห้าแล้วนะจุดที่หกนะครับหัวไหล่ขวาครับ จุดที่เจ็ดครับหัวไหล่ หัวไหล่อะไร ซ้ายครับเช็คครับ
อ่าโอเค
โอเคครับ
อ่อนแรงนะเดี๋ยวดูรอบสองจะมีแรงขึ้นโอเคถอยหลังสองเก้า
อ่า นะครับ จับข้อมือผู้ป่วยนะครับ สั่นสะเทือนครับ หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาสามรอบครับหนึ่ง สอง สามหมุนซ้ายสามรอบครับหนึ่ง สอง สามครับ ขึ้นบนครับ ลงล่างครับ ซ้ายครับ ขวาครับ นะครับ แล้วก็สั่นสะเทือนนะครับ นิ้วโป้งครับ
หลบหลบหน่อยหลบหลบอย่าดึงอย่าดึงอันนี้อย่าดึงอะไรให้อย่าดึงเข้าหาตัว
อ๋อจะดึงเข้าหาตัวนะครับ นิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้ง ซี หนึ่งถึง C ตอบ ซี หนึ่งถึง C เจ็ด นะครับนิ้วชี้ ที หนึ่งถึง T เจ็ดครับ นิ้วกลางครับ T T T แปดถึง T สิบสองครับ นิ้วนาง L หนึ่งถึง L ห้าครับนิ้วก้อยครับ พ็อกซิกครับ โอเคครับ
มือขวาจับตรงนี้มือซ้ายจับที่อันนี้เนินน้ำหนัก
มือขวาอิ้งถางมือซ้ายที่หัวหน่าวครับ
ยืน
อ่าหมอมาอยู่ที่ปลายขา นิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยมาอยู่ที่หัวหน้า นะครับเท้าซ้ายครับ
เขย่าไปเขย่าไป
นะครับ สั่นสะเทือนเขย่า หมุนขวาสามหนึ่ง สองสามหมุนซ้ายสามหนึ่งสองสามนะครับหมุนนะครับหมุนข้อเท้า หมุนขวาสามหมุนซ้ายสามนะครับเสร็จแล้วดึงเข้าหาตัวนะครับ ดูนะ
เอาอย่างนี้ด้วยก็ได้
หัวเข่านะ
กลัวลืม
นะครับหัวเข่าผมนะเอาให้อยู่ปลายเท้าของของผู้ป่วยนะดูนะดึงเข้าหาตัวนะครับ อ่าอันหนึ่งที่ นะครับ เริ่มดึงหนึ่ง สองครับ นะครับนิ้วโป้งครับ นิ้วโป้งดึง นิ้วชี้ ดึง นิ้วกลางดึง นิ้วนางดึง นิ้วก้อยดึงครับ เรียบร้อยไหมขาซ้ายแล้วนะเริ่มที่ขาซ้ายก่อนนะครับต่อไปขาขวาครับ
เขย่าเขย่า
เขย่าเหมือนเดิมนะครับ หมุนขวาสามหนึ่งสองสามหมุนซ้ายสามหนึ่งสองสามนะครับ หมุนนะครับจับปลายนะครับหนึ่งสองสามตามเข็มนาฬิกาหนึ่งสองสามดึงเข้าหาตัวครับ
ยัน
อ่า ดึงเข้าหาตัวนะพร้อมนะหนึ่งสองสามดึงครับ ดึงนิ้วโป้งครับ นิ้วโป้งดึง นิ้วชี้ดึง นิ้วกลางดึง นิ้วนางดึง นิ้วก้อยดึงครับ มาอยู่ทางด้านซ้ายมือของผู้ป่วย
ซ้ายมือของคนไข้ครับ โอเค
โอเคนะครับเหมือนเดิมครับ เขย่าครับ
นิ้วคู่เขย่าข้อมือ
หมุนขวาสามครับหนึ่ง สองสามซ้ายสามครับหนึ่งสองสามนะครับดึงขึ้นข้างบนครับ ลงข้างล่างครับ ซ้ายครับ ขวาครับ ข้างบนอีกครั้งครับ ล่างครับ ซ้ายครับ ขวาครับสั่นสะเทือนครับ
เขย่าเขย่าเขย่า
ครับนิ้วโป้งครับ ซี หนึ่งถึง C
เจ็ด
เจ็ด ดึงครับ นิ้วชี้ครับ ที หนึ่งถึง T
เจ็ด
ดึงครับ นิ้วกลางครับ
เจ็ดกับแปด
นิ้วกลางครับ ที แปดถึง T
สอง
สิบสองครับ นิ้วนางครับ
L
ห้า
แอล หนึ่งถึง แอล
ห้า
ห้า ดึงครับนิ้วก้อยครับ toxic ครับเรียบร้อยครับ
เช็คกำลังอีกรอบนึง
เช็คกำลังเจ็ดจุด มาอยู่ด้านขวามือของผู้ป่วยนะครับเช็คกำลังเจ็ดจุดนะครับจุดแรกอิงผางนะครับจุดแรกครับ เตรียมเช็คกำลัง ทุกคนอยู่ในท่าเช็คกำลัง มือซ้ายจับหัวไหล่มือขวาจับข้อมือจุดที่หนึ่งเช็คโอ้โหมีแรงขึ้น จุดที่สองติ่งหูขวาครับจุดที่สองติ่งหูขวาเปลี่ยน
ดิ่งมือขวา
ติ่งหูขวา อ้าวติ่งหูขวาพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเช็คครับ
ดึงเข้ามาเช็ค
จุดที่สามติ่งหู ซ้าย พร้อมไหมพร้อมแล้วเช็คครับเช็ค จุดต่อไปจุดที่สี่ ท้ายทอย ท้ายทอยขวาครับ
เข้ามา
จับท้ายทอยขวาครับพร้อมเช็คไหมครับ
ก็ได้เออ
พร้อมเช็คแล้วเช็คครับ จุดที่ห้าเอ้ยหนึ่งสองสามสี่จุดที่ห้าท้ายทอย
ซ้าย
ซ้ายครับ เช็คนะครับเช็คท้ายทอยซ้าย จุดที่หกหัวไหล่ ขวาครับ พร้อมไหมพร้อมแล้วเช็คหัวไหล่ขวา จุดสุดท้ายจุดที่เจ็ดหัวไหล่ ซ้ายพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเช็คครับ
อืม
เช็คโอ้โห มีกำลังขึ้นไหมครับ
มีแรงขึ้น
โอ้โห
เป็นต่อไปเรียกขวัญ
ต่อ ต่อไปจุดเรียกขวัญนะครับใช้มือซ้ายจับที่บริเวณท้ายทอยครับ
ไปทอยมือซ้าย ข้ามมือ
มือซ้ายนะครับจับที่ท้ายทอย
ข้างขวา จะข้างซ้ายขวา
สี่ข้อที่หนึ่งจับหมดเลยก็ได้
จะซ้ายขวา
โอเคนะ ประมาณสี่ข้อที่หนึ่งครับจับรวมไปเลยพระอาจารย์บอกนะครับ
ทีหนึ่งที่เจ็ดจับไปเลย
โอเคเหมือนเดิมครับสั่นสะเทือนครับ
เขย่าแขนครับเขย่า
เขย่าหมุนขวาสามหนึ่ง
นิ้วโป้งนิ้วคู่ครับ
สองสามหมุนซ้ายสามหนึ่งสองสามขึ้นบนครับ ลงล่างครับ
ขึ้นบนมากดเลย
ซ้ายครับ
เบี่ยงซ้าย
ขวาครับ
เบี่ยงขวา
สั่นสะเทือนครับ
เขย่า
นิ้วโป้งครับ
ดึงนิ้วโป้ง
ดึงครับนิ้วชี้ครับดึงครับ นิ้วกลางครับดึงครับนิ้วนางครับดึงครับนิ้วก้อยครับดึงครับ เสร็จแล้ว
จับมือขวา
เปลี่ยนครับมือขวาจับท้ายทอยซ้ายครับ
มือซ้ายไว้ที่เอว
มือซ้าย ไว้อย่างนี้ครับบริเวณที่ แอล ห้า ผู้ป่วยจะต้องนอนในท่านี้ครับ
เอามือคว่ำนะมือหงาย
คว่ำมือซ้ายครับคว่ำมือซ้ายแล้วไปเหน็บใต้
คว่ำมือนะดูนะดูผม ผู้ป่วยจะต้องอยู่ในท่านี้ครับ
มือซ้ายคว่ำลงแล้วก็
ใครไม่ได้ท่านี้ผิดครับ
เข้าไปใต้
อ่าทุกคนได้ท่านี้หรือยัง
L ครับ
อ่าพร้อมนะมาอยู่ที่ปลายเท้าครับ เริ่มจากเท้าไหนก่อนตอบ
ซ้าย
ซ้ายนะครับอ้าวยกขาซ้ายขึ้นมานะครับเขย่าครับ หมุนขวาสามครับหนึ่งสองสามซ้ายสามครับ
ย่อหน่อยย่อแต่ไม่หนักไม่ถึงย่อ
หนึ่งสองสามหมุนข้อเท้าครับหนึ่งสองสามทวนเข็มนาฬิกาครับหนึ่งสองสามครับดึงเข้าหาตัวครับ
หมุนกลับ มือประสานกันจับ
ยืดให้สุดดึง โอเค
ถูกต้องมือประสานถูกต้องนั่นแหละ
นิ้วโป้งครับ
อ่ะ
นิ้วชี้ครับดึง
วาง
นิ้วกลางดึงครับ นิ้วนางดึงครับ
ต้องอยู่ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ดึง
นิ้วก้อยดึงครับเปลี่ยนขาเป็นขาขวาครับ
ออกมา
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ขาขวาแล้วจับที่ขาขวา
ประสานมือเหมือนเดิม
เดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บหนึ่งรอเพื่อนหน่อย
ถ้ามันได้มันได้ประสานมือเหมือนเดิม
โอเค อยู่ที่ขาขวาครับ เขย่าครับ หมุนขวาสามหนึ่ง สองสามซ้ายสามครับหนึ่ง
ด้านซ้าย
สองสามครับ หมุนข้อเท้าครับหนึ่งสองสามหมุนข้อเท้าครับหนึ่งสอง
หมุนกลับหมุนย้อนกลับอ่า
สามครับ โอเคครับดึงเข้าหาตัวครับ
มือประสานจับไป ก้าวฝ่าเท้า
นะครับ เหยียดให้สุดนะครับพอเหยียดสุดแล้วดึงครับกระดูกข้อขาจะลั่นครับ
ก็ดึงใช่
เรื่องของกินอย่าง
โอเคไหม
เออ
นะครับนิ้วโป้งครับ นิ้วโป้งดึง นิ้วชี้ครับดึง นิ้วนางครับนิ้วกลางครับดึง นิ้วนางครับดึง
ไม่แต่โอนตังได้ก่อนนะ
นิ้วก้อยดึงครับดึงเรียบร้อยครับ มาอยู่ที่ ด้านซ้ายมือของผู้ป่วยครับ ซ้ายมือผู้ป่วยครับ สั่นสะเทือนครับ
เขย่า
หมุนขวาสามครับตามเข็มนาฬิกาหนึ่งสองสามทวนเข็มนาฬิกาสามครับหนึ่งสองสามครับ
แต่มันนอนล่าง
บนครับ ล่างครับ ซ้ายครับ ขวาครับ สั่นสะเทือนครับ นิ้วโป้งครับ ดึงครับ
ดึงเบี่ยง
นิ้วชี้ครับ
เบี่ยงตัวหน่อย
ดึงครับ นิ้วกลางครับดึงครับนิ้วนางครับดึงครับ นิ้วก้อยครับดึงครับ เสร็จแล้วมาอยู่ทางด้านขวามือของผู้ป่วยเช็คอีกรอบหนึ่งเจ็ดจุดครับว่ามีกำลังมากขึ้นหรือไม่ จุดแรกคือจุดอิงอิง
อิงถาม
อิงฐานครับจุดที่หนึ่งเช็คครับ จุดที่สองอยู่ตรงไหนติ่งหู
ขวา
ขวาพร้อมไหมพร้อมแล้วเช็ค จุดที่สามติ่งหู ซ้ายพร้อมแล้วเช็ค จุดที่สี่ ท้ายทอย ขวาครับพร้อมแล้วเช็ค จุดที่ห้าท้ายทอย ซ้ายครับพร้อมแล้วเช็ค จุดที่หกครับหัวไหล่ หัวไหล่ไหนครับ ขวาครับจับครับ พร้อมแล้วเช็คครับ จุดสุดท้ายจุดที่เจ็ดหัวไหล่ ซ้ายครับเช็คครับโอ้โหเป็นไงครับถามลองสอบถามผู้ป่วยดูครับ
ให้ลูกยืนดูไหม
ให้ลุกยืนครับ
ก็เปิดทำงานนะ
นะครับให้ผู้ป่วยลองลุกยืนแล้วก็
เนี่ยหมอเนี่ยมาจะยกให้หมอ
ถามว่า เอ่อ
อสมมายกนะ
สบายขึ้นไหมนะครับหายใจโล่งไหม
ก่อนสี่โมง
เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา บิดซ้ายบิดขวาสะบัดข้อมือสะบัดข้อเท้านะครับ
ถ้าจะเอียง
ยืดยืดนะครับ
อย่า เลิก
หายใจลึกๆผ่อนหายใจยาวๆให้เส้นลมปราณนะครับกระจายไปทั่วร่าง
อ่ะดึงคอ
โอเค
ดึงคอจับสามท่า
นะครับปกติพระอาจารย์นะจะสอนนะครับเวลาออกหน่วยท่านี้เลยนะครับ ดึงคอครับ
ใครมีค่าขมาบ้างไม่มีอ่ะ มีไหม ไปเอาที่ เออหมอจะหลับก็ซักหมดแล้วน่ะ ใครมีก็แบ่งๆกันได้
เออแบ่งนี่กันเนี่ยทีละคน
ครบไหมไม่ไม่ครบเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้
ต่างหูผู้หญิงต่างหูเอาออกค่ะหูฉีกแน่บางทีเดี๋ยวพลาด
อันนี้ไม่ต้องมีคนจับขาก็ได้นะไม่เป็นไรเอาดึงแบบสบายๆผ่อนคลาย
อ่าสำหรับคนที่มีดึงคอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกทีนึงได้ นะครับ ดึงคอนะ ให้กระชับ
ไม่เก่งนะปล่อยปล่อย
นะครับใส่ให้กระชับอย่าไปรัดหลอดลมนะครับ
รับคาง
รัดที่ปลายคาง
รับไปคางพี่ นั่นหลอดลม
นะครับ วิธีการดึง ย่อลงนะครับให้แรงขนานกับต้นคอนะครับอย่าไปดึงอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะนั้นต้องลงให้ขนานกับต้นคอตัวผมสูงมากผมจึงต้องย่อให้แขนเนี่ยขนานกับคอนะครับ เข่าผมเนี่ยดันเตียงไว้เลยเพราะว่าผมแรงเยอะมาก นะครับ นะครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ นะครับเสร็จแล้วจัดกระดูกคอครับ
เอาผ้าให้ทางโน้นเลยข้างล่างเลยก็ได้
อ่าสาวน้อยมาเอา ใครเสร็จแล้วเอาให้เพื่อนนะครับ
จัดเลยสามท่าเลย
จัดเลยสามท่าเรียนไปแล้วครับจัดกระดูกคอนะครับในท่านอนหงาย
เดี๋ยวอันตราย
ลั่นดีมากเลย โอเคจัดสามท่าแล้วคออกเอว นอนตะแคง
เสร็จแล้วนอนตะแคงนะครับอาจารย์เขาไม่ไปไหนเลยเขายังดึงคอกันอยู่
ดึงคออยู่ฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่กล้าเลยไม่กล้ากลัว
มาจับตรงนี้สิ
ไม่กล้า
สปจ สบาย
ไม่อาจารย์จอดรถมันจอดเยอะแต่ที่ว่าอาจารย์อาจารย์ทำไมไม่ให้เข้ามาจอดข้างใน เพราะว่าข้างหน้ากลับไปกลับมา รถไอติมยังรู้เลยเขายังเข้ามาขายเลย อ่ะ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  บอกว่ายังไง ลงนี่ ไอ้ดึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอดึงคออย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ ย่อให้แขนขนาน
ฮะ
จับให้กระชับที่ปลายคาง
ตกใจหมดเลย
ดูนะ
ใครมา
ดูผมนะนิ้วผมออกมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับดึงแค่ปลายคางอันนี้แหละ
ตอนแรกนึกว่าจะเอาฮอมาลงตกใจ
หัวเลยคัตเตอร์ลงเลย
คือยืดเฉยๆนะ เห็นไหมยืดเรื่อยๆเวลาเอาจริงปุ๊บต้องออกแรงหน่อย
ตกใจนึกว่าฮอลง เมื่อกี้ผู้ใหญ่มา
ผมไม่ดึงเพราะว่ามันไม่ได้ดึง ตายพอดีอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นรัดอ่อนลง ดูนะ อันเนี้ยผ้ามันผ้ามันยาวดูนะครับ
ตรงนะ
ดูนะดูพี่รัด นะครับปลายคางผมอยู่นี้ รัดที่ปลายคาง นะครับแล้วก็เอานิ้วเนี่ยสอดเข้าไป นะดูหูเขาตรงนี้นะนิ้วของ ผมอะผมตรงนี้อย่างนี้เห็นไหมครับ
ยังไม่มี
แรงปุ๊บเนี่ยแขนดูแขนขนาดไหมแขนขนาดกับพื้นไหม
ใครยังไม่มี
แขนขนาดกับพื้นปุ๊บแล้วเราก็ดึงทีนี้ผมยังไม่ดึงอ่ะ ทำเองทำไม รัดคอเพื่อนเพื่อนก็ตายเพื่อนก็บอกด้วยหายใจไม่ออกจ้า เพื่อนก็นอนนิ่งเชียว เออเออ
อ่านี่ผ้ากามาเนอร์
เออดึง ออกแรงแรงเออแค่นี้แหละถูกแล้ว
โอ้เพื่อนตาเหลือกเลย
วิธีถูกวิธีวิธีถูกแล้ววิธีเดี๋ยวถูกต้องทำไม ดึงใหม่ ขอขอตั้งแต่รัดข้าม ผมไม่ใช่แต่ครับ ถ้าเกิดว่ามีคนจับขายิ่งดีมันจะง่าย อ่าโอเค แต่ว่าเผื่อให้เขาหายใจ กางขาออกกางขาออกเอาขาให้ชิด อ่ะเต็มที่นะหนึ่งสองสามเออถูกต้องดังไหม ดังไหมง่ายไหมง่ายเอาคืน
ดึงยัง อ่ะหัดดึงสิ
อ่ะพอจัดเสร็จแล้วจัดกระดูกคอแล้วก็อกแล้วก็เอวจบแค่นี้เองอ่ะทำเลย จัดกระดูกคออันเนี้ยเรียนทั้งหมดเนี่ยใช้แค่นี้เวลาใช้จริงอ่ะ อ่าใช่อกแล้วก็เอวเอว งงงงเรียนสองวันแล้ว อ่ะจัดกระดูกคอก่อน อ่ะคนอื่นได้หมดแล้วใช่ไหม
ใครยังไม่ได้ทดลองทำบ้าง
อ่ะ
ใครยังดึงคอไม่ได้ยกมือ ทำมา
รู้สึกเบายัง
ทำไม่ได้ อ๋อยังไม่ได้ทำเอาลงเลย
ซ้อมให้ชำนาญนะ ดึงคอนะใช้ใช้เยอะกว่าท่าอื่นนะดึงคอ
เอา
ยังไม่ได้ทำกับทำไม่ได้
เรียนมันต้องเยอะสนุกมากดึงคอทำไม
กางขาออกกางขาออก
แตะขาทั้งสามนาทีย่อ ศอกซ้ายเปิดออกศอกซ้ายกลางหน้าฉาก
ออกให้ถนัดเพราะมันใกล้ อ่าอ่าโอเค
ย่ออีก
เอียงสี่ห้าองศา
ได้มันไม่ใช่อย่าขยับตำแหน่งดีแล้ว
หนึ่ง สองสามปุ๊บพอละ มาอีกฝั่งหนึ่ง
คล่อมเสาดิ โชว์เลย ได้
เรียกขวัญก่อนเรียกขวัญก่อนขวัญขวัญมา
ก็คล่อมเสาไปเลยโชว์เลย
กระชับยัง จับเราดึง
นี่ก็ได้
เออแค่นั้นแหละถูกแล้ว
เออ
นะครับแต่แรงน้อยไป แต่ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ
แน่
ถ้าถูก จากกระดูกคอแล้วก็อกเอวเลยนะครับ ถ้าถูกต้องแล้วอ่ะดูผมดู
ได้แล้วยังดึงได้ยัง
ดูนะ ผมอ่ะจะจับไปที่ปลายขานะครับ เห็นไหม
ดันขวาเข้ามา
นะครับ
กระตุก
มือผมเนี่ยค่อนข้างกระชับดูดูนะเห็นไหม นะครับ ดูนะแค่นี้นะ ห้ามรัดหลอดลมนะมันช่วยหายใจไม่ออก
จำไว้นี่
ดูผมนะดูผมย่อเห็นไหมครับเนี่ยกระชับแค่ดึงแค่นี้ผมออกแรงนิดนึงดัง แค่นี้เห็นไหมง่ายมากเห็นไหมนี่เอง เห็นไหมครับออกปุ๊บเนี่ยดังลั่นหมดแล้ว นะครับอ่ะลองลองลองดู เอาท่าให้ถูกก่อนนะแล้วค่อยเสริมแรงตอนหลัง อันนี้ตายอันนี้ตาย
ใช้แขนอย่างนี้นะ
อันนี้ตายหลอดลมตาย จัดใหม่จัดใหม่เอาออกเลย รัดที่ปลายคาง ปลายคาง
มีจะได้ขยันจะได้ฉลาด
โอเคครับ
ซ้อมสิ ซ้อมสิครับซ้อมท่าต่อเนื่อง
ยืดยืด
ซ้อมซ้อมท่าต้องจำท่าได้ก่อนดิถ้าเกิดจำท่าไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไง
ย่อไปอีกย่อไปอีก ขาสองข้างกลางนี่ นี่ยืนนี่
นี่ก็ได้
ย่อไป อ่ะหนึ่ง
ย่ออีก
สองสามแค่นี้แหละโอเคไหม ไม่ได้ยาก ไม่พัดจริงๆถ้าเกิดมีคนนั่ง
แล้วเมื่อเช้าอาจารย์ทำแล้ว
เอาเช้า นั่นไปแล้ว
เมื่อเช้าลั่นแล้วเหรอ
จะให้ลั่นตลอดเวลาก็ไม่ไหวอยู่ แต่ว่าถ้าถูกต้องแล้วนะครับ
ท่าไปก่อน
เอาท่าไปก่อน
ถ้ามันหนึ่งถึงเจ็ดลั่นเราไม่ลั่น
พอได้ไหม พอได้แล้วเปลี่ยน อ่ะทำอย่างนี้อีกอะไรอ่ะ เอ่อ อะไรอ่ะจัดกระดูกคอ จัดกระดูกคอง่ายๆนอนหงายแล้วก็อกแล้วก็เอวอันนี้คือท่าที่เอาไปใช้จริงแค่นี้เอง ที่เรียนมาทั้งหมดอ่ะไม่ต้องใช้แล้วใช้แค่นี้ โอเคไหม
อันนี้คือใช้ตลอดไง
เนี่ยถ้าเวลาออกหน่วยเวลาคนมารักษากับพระอาจารย์ใช้แค่นี้ครับที่เรียนมาไม่ได้ใช้ใช้แค่นี้ อันนั้นใช้เฉพาะแบบขั้น advance ที่เขาเจ็บเฉพาะจุดก็ว่ากันไป
ไม่ใช่
แต่ทั่วไปใช้แค่นี้แหละ
พูดมันง่ายพี่ มันจะขยายปล่อยคนนะเวลา
บาร์เบอร์
ไม่ตาย
เป็นท่านอนอ่ะ
ดิ้น
ทำแบบบาร์เบอร์
คนปกติต้องหายใจแบบนั้นแหละ หายใจออก โอเค เขาทำได้ไหม ไม่เขาทำได้เขาบังคับได้ อันนี้หายใจออกก็บังคับได้นะไม่บังคับได้ไหม เขาเขาบังคับได้เหรอเดี๋ยวนะอันนี้หายใจเข้า
เพราะว่าเขาเขาเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา
ถ้าหายใจบังคับได้นะ เออว่าจ่าย
เอา ตามท่าเสร็จหรือยังเร็วเร็วเดี๋ยว เดี๋ยวแขกมายุ่งเร็วเร็ว เดี๋ยวกลับบ้านใครบ้านมันได้แล้ว ตามท่าเสร็จแล้วก็
ลั่นเลย
เขาบอกหายใจเข้า
ก็คือเอาอีกอีกฝั่งหนึ่ง
อีกข้างเอาให้ลั่นไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน
อันนี้คอค้างเออใช่นี่เป็นที่เราทำ
แยกแยก
เพราะอย่างอย่างที่ผมบอกครับว่าคุณแจ้งเขาก็แจ้งตลอดเขาก็ชอบเราเป็นเรื่องปกติ
บอกขยายแต่ท้องมัน
เขาเห็นเขาเจอ
ท้องมีแรงดีอ่ะ
แล้วให้มันสุดอ่ะใช่ แล้วอันนี้หัวห้อยลงไปหน่อยหัวห้อย